อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำนะคะก็ได้ความคิดเนี่ยเข้ามาว่าให้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ซึ่ง ใครที่อยู่ในห้องจับเข่าเนี่ยก็คงจะเห็นนะคะว่าอาทิตย์ก่อนที่อาจารย์เนี่ยได้พูดเรื่อง3บัญชีว่าอาจารย์เนี่ยรวมมาเนี่ยเทลงมาเนี่ยเป็นบัญชีเดียวเพื่อที่จะเอาเงินของส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาทุ่มให้กับสถาบันมาช่วยเรื่องหยอดกระปุกเพราะไม่อย่างนั้นมันไม่พอก็มีคนทักเข้ามาหลังไมค์บอกว่าโอ้โหอาจารย์หนูฟังแล้วมันเสียวไส้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะถ้าอาจารย์เกิดดังขึ้นมาก็จะมีการตรวจสอบมันจะต้องรู้ที่มาที่ไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งอาจารย์ก็ตอบเข้าไปในนั้นอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์ออกมาให้มันเป็นหลักฐานอะไรต่ออะไรพวกนี้ด้วยส่งอันนั้นเข้าไปแล้วมีคนเนี่ยเขียนมาอีกว่าเรื่องของการจดทะเบียนสถาบันขณะนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยของสถาบันพาตัวใจกลับบ้านฉะนั้นการรับบริจาคเนี่ยอย่างนี้ของอาจารย์ในอนาคตจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็อาจจะต้องถูกเก็บภาษีย้อนหลังถูกเก็บภาษีย้อนหลังตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่อาจารย์จะเอามาประสานกับเรื่องของนิทานเนี่ยสถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะนี่ก็เป็นนิทานองค์กรพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นองค์กรด้วยซ้ำตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่ากุขึ้นมาสมมุติขึ้นมาเพราะว่ามัน facilitate มันจะช่วยให้การทำอะไรต่ออะไรเนี่ยง่ายขึ้นเพราะว่าเรากำลังอยู่ในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกสมมุติโลกสมมุติน่ะเราจำเป็นที่จะต้องสมมุตินู่นสมมุตินี่สมมุติว่านี่คืออาจารย์ศุภวรรณสมมุตินั่นเนี่ย พระสีเขียวองค์นั้นน่ะเขาเรียกพระพุทธรูปนะสมมุติว่าอาคารนี้คือสถาบันพาตัวใจกลับบ้านซึ่งเราไม่ได้ไปจดทะเบียนแต่เรื่องของการจดทะเบียนเรื่องของกฎหมายพวกนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ตกลงกันเนี่ยในระดับชาติว่าจะต้องมีการจดทะเบียนเพื่อที่จะทำให้การรับบริจาคการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันง่ายขึ้นคุณต้องพยายามเนี่ยแยกให้ออกว่าที่เราเรียกว่าสถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยมันเป็นภาษานิทานเป็นภาษานิทานตัวสถาบันเนี่ยมันไม่มีอะไรเข้าใจไหมมันไม่มีจิตวิญญาณอะไรทั้งสิ้นแต่เนี่ยเราสร้างเนี่ย character เนี่ยขึ้นมาแต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยองค์กรเหล่านี้เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยเราตั้งมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากเนี่ยได้คนหมู่มากเนี่ยได้รวมทั้งเรื่องกฎหมายอะไรต่ออะไรเนี่ยเธอต้องทำตามกฎหมายนะกฎหมายก็คือว่าอย่าขับรถเนี่ยนะให้เร็วเกินเนี่ยนะ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนนี้นะกฎหมายบอกว่าถ้าเป็นสีแดงนะอยู่ต้องหยุดนะถ้าสีเขียวเนี่ยอยู่ไปได้อะไรแต่อะไรอย่าทำผิดกฎหมายนะถ้าเป็นสีอะไรแต่อะไรพวกนี้ก็คือถ้าเราทำตามกฎหมายเนี่ยสังคมเนี่ยมันจะไปได้ดีขึ้นแต่พวกนี้ซึ่งต้องการที่จะมาดูแลมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ต้นแต่ไอ้เป้าหมายพวกนี้เนี่ยมันรวนไงในกรณีเนี่ยนะของอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคเรื่องสถาบันอะไรเนี่ยพาตัวใจกลับบ้านคือถึงแม้คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราทำออกไปอย่าง innocent ทำออกไปอย่าง innocent จากมนุษย์คนหนึ่งที่มีเจอรี่ในหัว ที่ต่อสู้กับเจอรี่ได้แล้วก็พยายามที่จะเป่าประกาศออกไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่จะช่วยคนหมู่มากให้เข้าใจเรื่องนิพพานในส่วนตัวของเราเราทำออกไปอย่าง innocent แต่ในส่วนของ fake news ในส่วนของนิทานที่เขากุขึ้นมาสร้างขึ้นมามันจะต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกฎมีเกณฑ์สมมุติว่าในอนาคตมีคนมาฟ้องอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยว่ารับบริจาคเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เสียภาษีเขาจะภาษีย้อนหลังอะไรต่ออะไรพวกนี้ สมมุตินะว่าเป็นเรื่องถึงขึ้นลงขึ้นศาลอะไรต่ออะไรพวกนี้องค์กรเหล่านั้นกฎเกณฑ์พวกนั้นเขาจำเป็นจะต้องทำไปตามกฎเกณฑ์ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจเนี่ยในส่วนความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยได้ก็ใช่ไหมฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคต Supawan Green จะต้องถูกกฎหมายลงโทษว่ารับบริจาคมาตัวอย่างมันก็ไม่ค่อยลงตัวเพราะเราไม่ได้ทุจริตกับการอันนั้นเนี่ยแต่เราอาจจะถูกปรักปรำว่าเราทุจริตนะเอาเงินของเขาเนี่ยมาใช้เนี่ยในเรื่องของส่วนตัวแต่จริงๆเราไม่ได้ทำแต่เราอาจจะถูกปรักปรำอาจจะถูกปรักปรำแล้วอาจจะถูกเรียกภาษีย้อนหลังอะไรแต่อะไรก็ว่าไปอ่ะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นแหละนะซึ่งถ้าสมมุติว่าถึงจุดนั้นแล้วกฎหมายก็ไม่เข้าใจเราสถาบันพาตัวใจกดกลับบ้านก็ไม่ได้เข้าใจคือไม่ได้รับรู้มันแค่เป็นตัวหนังสือกฎหมายที่เขาเนี่ยเขียนอะไรแต่อะไรขึ้นมาเขาไม่ได้รับรู้ในส่วนของชีวิตจิตใจในส่วนของข้างในแรงบันดาลใจไอ้ความที่ความเมตตากรุณาที่เราอยากจะทำเขาไม่ได้รับรู้ส่วนนั้นฉะนั้นเขาจะต้องเอาตามตัวบทกฎหมายเอาตามสิ่งที่หลักฐานของคนที่เขาอาจจะปาอุจจาระให้เรามากุเรื่องหลักฐานอะไรขึ้นมาเขาจะต้องเอาส่วนนี้เนี่ยในศาลผู้พิพากษาเขาก็ต้องเอาหลักฐานพวกนี้เนี่ยมารวมกันแล้วก็ตัดสินเราไปตามนั้นไปตามหลักฐานอันนั้นไปตามสิ่งที่คนเนี่ยนะเขาแกล้งเราซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนในโลกนี้นะคะถูกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกระทำเนี่ยมากเหลือเกินมากเหลือเกินนิทานเหล่านี้ที่ควรที่จะมาช่วยมนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งที่มาทำลายมนุษย์เหมือนกับจูเลียน อสซานจ์เนี่ยนะคะผู้ก่อตั้งวิกิลีกเนี่ยพวกนี้เนี่ยวิกิลีกพวกนี้มันก็เป็นองค์กรที่เราก็ตั้งขึ้นมาเป็นนิทานเป็น fake news ที่เขาน่ะกุขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นแต่ในที่สุดกฎหมายซึ่งก็เป็น fake news อีกเหมือนกันก็เอากฎหมายพวกนี้เนี่ยมาจับจูเลียน อสซานจ์ความผิดของเขาคืออะไรความผิดของจูเลียน อสซานจ์ก็คือการพูดความจริงการเอาหลักฐานต่างๆที่เขาได้มาเนี่ยจากคนที่มาเป่านกหวีดเนี่ยมาเปิดเผยเนี่ยให้ชาวโลกรู้นะทำให้ชาวโลกใจ คุณจำเรื่องที่อิรักได้ไหมเรื่องที่ทหารอเมริกันนะคะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์หรืออยู่บนเครื่องบินเนี่ยสองคนนะคะแล้วก็ถูกไอ้เจอรี่เนี่ยนะมันนั่นเอาอ่ะคือข้างล่างเนี่ยเป็นใครเนี่ยเขาไม่รู้เลยแต่ด้วยความที่มันมันมืออ่ะเจอรี่เนี่ยโหมันตื่นเต้นอะดรีนาลีนอะไรมันตื่นเต้นมันมันมือมันอยากจะบีบไอ้ตัวนี้ที่จะส่งระเบิดเนี่ยลงไปข้างล่างเอาเร็วๆกำหนดอะไรได้ยังพิกัดอะไรอะไรได้ยังฉันจะยิงแล้วนะฉันยิงแล้วโดยที่ไม่ได้มีการหาข้อมูลว่าคนข้างล่างที่เขาจะยิงเนี่ยคือใครแล้วในที่สุดเนี่ยนะด้วยความมันน่ะข้างในที่เจอรี่เนี่ยนะเนี่ยเผาผลาญเขาเกิดความตื่นเต้นความอะไรแต่อะไรมันขึ้นมาแล้วฮอร์โมนของผู้ชายอ่ะโหยมันก็เลยยิงยิงยิงเนี่ยกลาดกระคนเนี่ยนะตายกันเนี่ยจุดนั้นน่ะอันนั้นน่ะเป็นภาพที่เขาถ่ายออกไปแบบทั่วโลกที่ช็อกคนเนี่ยมากมายเลยปรากฏว่ามีรถแวนคันหนึ่งเป็นรถที่รับนักเรียนแล้วคนที่เขายิงเนี่ยตายพวกนั้นเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นทหารอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นพลเรือนเป็นคนเดินถนนธรรมดาทั่วไปมีเด็กมีผู้หญิงมีคนท้องมีรถนักเรียนซึ่งตรงนี้วิกิลีกจูเลียน อัสซานจ์เขาเอามาเปิดเผยแบบทั่วโลกบุชฮิลลารีอะไรแต่อะไรพวกนั้นโกรธมากจะเอาจูเลียน อัสซานจ์ตายเลยโดยตัวหลักกฎหมายเธอเอาความลับของประเทศมาเปิดเผยใช่ไหมมาขโมยความลับมาแฮกอะไรของเขาเนี่ยเปิดเผยฉะนั้นความผิดของจูเลียน อัสซานจ์คืออะไรคือการพูดความจริงแต่ในระบบประชาธิปไตยในระบบที่มีกฎหมายเนี่ยกำลังเอาประชาธิปไตยเอากฎหมายซึ่งเป็น fake news ทั้งสิ้นเป็นนิทานทั้งสิ้นมาผูกมัดมารัดเขามาจับเขาต้องการที่จะจับเขาจนกระทั่งคือมันเลวพอกันนะพวกนี้ <laughs> คุณเข้าใจไหมอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยวันที่เขาจะรู้ตัวว่าถ้าอังกฤษนะถ้าเขาถูกส่งตัวเนี่ยนะอังกฤษเนี่ยจับจูเลียน อัสซานจ์ได้ก็จะส่งกลับไปอเมริกาอเมริกานะจะเอาเขาแขวนคอตายทันทีเลยพรรคเดโมแครตเนี่ยพวกฮิลลารีคลินตันเกลียดเขามากจะเอาเขาตายอ่ะเขาเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับของคลินตันเนี่ยตอนที่ต่อสู้กับทรัมป์อ่ะทรัมป์กับคลินตันเนี่ยใช่ไหมนะคะที่จะเข้าโอ้โหก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะวิกิลีกเนี่ยนะออกแล้วออกอีกนะแฉเรื่องของคลินตันนะแฉแล้วแฉเล่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปเลยจนกระทั่งเนี่ยทรัมป์ได้เข้าไปคลินตันเนี่ยฮิลลารีคลินตันเกลียดเจ้าวิกิลีกเนี่ยนะจูเลียน อัสซานจ์มากเลยจะเอาเขาตายให้ได้จูเลียน อัสซานจ์รู้หลบเข้าไปในสถานทูตเอกวาดอร์อยู่ที่นั่น7 ปีเห็นไหมรัฐบาลอังกฤษมันก็เลวพอกันคุณต้องดูให้ออกนะผู้นำของรัฐขณะนี้ในโลกในพวกนี้มันวิปลาสทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนวิปลาสทั้งนั้นเข้าใจไหม ความผิดของเขาอันเดียวก็คือการพูดความจริงการเอามาเปิดเผยให้กับชาวโลกรู้รวมทั้งเปิดเผยเนี่ยความลับในเมืองไทยก็มีเนี่ยที่เปิดเผยโดยวิกิลีกเนี่ยมีคุณไปเขาต้องเข้าไปดูหาข้อมูลเอาเองโลกนี้นะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วอะคนอะไรคนดีต้องเข้าไปเดินในตรอกไอ้คนชั่วมันเดินถนนน่ะมันมีอำนาจบาดใหญ่แล้วมันใช้อำนาจกฎหมายมันข่มขู่ข่มขีอะไรต่ออะไรคนนะขูดรีดขูดเนื้อคนด้วยเรื่องภาษีอะไรต่ออะไรเรื่องกฎหมายโอ้โหสารพัดเลยมันไม่ใช่แค่เมืองไทยคุณมันทั้งโลกเลยแล้วตอนนี้เนี่ยจูเลียน อาซานเป็นไงอันนี้เรียกว่าคนดีนะเป็นคนดีนะคะที่พยายามที่จะทำให้ชาวโลกเปิดหูเปิดตาแต่ต้องขังตัวเองอยู่ในเอกวาดอร์ embassy ที่ลอนดอนตั้ง7 ปีแล้วในที่สุดเนี่ยนะตำรวจอังกฤษเนี่ยไปลากเขาออกมาเลยทิ้งไว้ในคุกจนกระทั่งโหเขาเนี่ยนะต้องแกร่งข้างในมากแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ย่ำแย่แล้วเหมือนกันนะจุดหนึ่งที่เรียกว่าเขา depressed มากเลยไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอ่ะคุณดูตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ติดตามแต่ก็ยังติดคุกอยู่ยังติดคุกอยู่ตอนแรกก็คิดว่าทรัมป์เนี่ยนะสามารถที่จะ pardon เขาที่จะให้เขาเนี่ยนะบอกว่าโอเคไม่มีเคสละไม่มีอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ออกมาได้แต่ก็ยังไม่มีก็ยังติดคุกอยู่ยังต้องลากขึ้นศาลจนกระทั่งเนี่ยไอ้ระบบข้างในของเขาเนี่ยมันเบลอแล้วสงสารพ่อแม่เขามากแม่เขานะพยายามมากเลยที่จะช่วยลูกพ่อเขาบอกโอ้โหเห็นลูกเนี่ยนี่ลูกฉันอายุเพิ่งแค่47นะเนี่ยแต่ดูลูกของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับคนอายุ 70-80 คุณโลกนี้นะคะมันผิดฝาผิดตัวมันผิดขั้วมากแล้วฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนมิติเนี่ยนะมันจำเป็นน่ะต้องมีมันจำเป็นมันจะต้องล้างบางกันทีเดียวล้างบางกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะว่าพวกกฎหมายพวกองค์กรพวกนี้เขาไม่ได้เข้าใจเนี่ยไอ้ของคนที่มันมีเลือดเนื้อเชื้อไขเข้าใจไหมเลือดเนื้อมีอารมณ์มีความรู้สึกเขาไม่รู้ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ในอนาคตถ้าคนเนี่ยหมั่นไส้ศุภวรรณเนี่ยมากๆเอาอุจจาระมาปาให้กุเรื่องขึ้นมาผู้หญิงคนนี้นะอีลุ่ยฉุยแฉกนะโกหกหลอกลวงอะไรแต่อะไรพวกนี้ซึ่งในโซเชียลมีเดียนั้นเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยถ้าเขาจะทำแล้วถ้าสมมุติว่าจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าอาจารย์ศุภวรรณ กรีนจะต้องถูกนะคะทำลายอย่างย่อยยับไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือเพราะว่าระบบยุติธรรมเขาทำไปตามฐานเขาไม่ได้พูดจากข้างในเพราะเนื่องเป็นเรื่องของ fake news ที่กุขึ้นมานี่แหละคือสิ่งที่ยูวาล ฮารารีเนี่ยเขาต้องการที่จะพูดแต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถึงต้องพยายามสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนเอานิพพานเป็นที่พึ่งอย่ามาพึ่งคนนี้อย่าเป็นอันขาดเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง